สำเร็จและให้โชคดีขอให้ท่านมีครอบครัวที่สมบูรณ์อบอุ่น งานสำคัญก็คืออีกหนึ่งงานก็คือ งานความ ย้อนกลับมานะฮะมาแก้บนมานมัสการขอพร ท่านที่มาถึงแล้วนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับอยู่หน้าประสงค์พ่อแล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานใจให้ดีนะครับจะได้เอาทรัพย์ของท่านเอาไว้ก่อสร้างสิ่งที่กำลังก่อสร้างหลายๆสถานที่เนี่ยนะครับไปเยอะนะครับถ้าบุญ มีลูกพาลูกไปมีหลานพาหลานไปมีพ่อคุณก็ นะครับ ได้ เสียชีวิตตามลงไปนะครับ ก่อสร้างเนาะอยากได้เอาไว้ก่อสร้างหลายๆสถานที่ร่วมบุญไปกับพระอาจารย์ท่านที่ท่านกำลังก่อสร้างอยู่เนาะ ก็เป็นกำลังหลักเลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับเป็นกำลังหลักเลยนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้ตั้งเจตจำนงอะไรว่าจะต้องเอาแค่นั้นแค่นี้เนาะเราก็บอกบุญไปว่าเอาดอกไม้ธูปเทียนทองเข้าไปสู่องค์พ่อที่จะได้